องค์การบริหารส่วนตำบลสังโคง้งยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะพระธาตุน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหล่งชีวิตห้วยชมพูสวยสุดรูผ้าไหมลวดลายผ้าขม้า,มางามตาหมอนขิดกระติบชั้นดีมุ่งม,มั่นสามคัคคีล้วนมีคุณธรรมตำบลสันโคง้งอำเภอเดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ห่างจากอำเภอเดอกคำใต้6กิโลเมตรและห่างจากอำเภอเมืองพะเยา23กิโลเมตรมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ทิศเหนือติดกับตำบลดงสุวรรณอำเภอเดอกคำใต้ทิศใต้ติดกับตำบลดอนสีชุมและตำบลบ้านถ้ำอำเภอเดอกคำใต้ทิศตะวันออกติดกับอำเภอปงทิศตะวันตกติดกับตำบลสว่างอารมณ์ และตำบลดอนสีชุมอำเภอเดอกคำใต้สภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบต่ำและพื้นที่ลาบสูงและเป็นทเทือกเขาโดยพื้นที่ของตำบลบางส่วนอยู่ในเขตป่งงาสงวนแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงรลอเขตการปกครองของตำบลสันโค้งมีทั้งหมด11หมู่บ้านและอีกจำนวน2หมู่บ้านที่อยู่ในเขตตำบลสว่างอารมณ์ ที่อยู่ในความรับผิดชอบมีประชากรทั้งหมด2,318ครัวเรือนมีจำนวน6,232คนองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้งตั้งอยู่ณเลขที่211หมู1 1่1ตำบลสันโค้งอำอเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาได้รับการยกฐานะจากสภาตำบลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่19มกราคม2539โครงสร้างการบริหารงานประกอบด้วยผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำโดยมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่ว่าเศรษฐกิจดีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทั่วถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมสะอาดปลอดสารพิษชุมชนมีความเข้มแข็งประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถพึ่งตนเองได้มีผู้บริหารท้องถิ่นนำโดยนายพินิสุวรรณไตรานาย,ยกอง์การบริหารส่วนตำบลสันโคง้งร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์จำหลัดรองนาย,ยกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโคง้งนายรัชะกรนินสิงห์ขอนรองนาย,ยกอง์การบริหารส่วนตำบลสันโคง้ง และนางดวงเดือนชัยลังกาหลขานการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโคงทีมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโคงนำโดยนายพิมพ์แสงทองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโคงนายราชันตะใจรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโคงและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโคงทั้ง11หมู่บ้าน โครงสร้างส่วนราชการในอบตสันโค้งมีทั้งหมด4กองได้แก่สำนักปลัดกองคลังกองช่างและกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมีข้าราชการทั้งหมด18คนพนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน16คนพนักงานจ้างทั่วไปจำนวน1คนและพนักงานจ้างมาบริการจำนวน18คนรวมทั้งหมด46คน แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรมในเขตพื้นที่ตำบลสันโค้งประกอบด้วยวัดจำนวนแปแห่งคือวัดพระธาตุน้อยจำไก่วัดพระธาตุหลวงจำไก่วัดบุญงามวัดจำไก่วัดร่องชมพูวัดใหม่ราชบำรุงวัดห้วยใสเลื่อนและวัดพระธาตุแสงแก้มมงคลและมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติคืออ่างเก็บน้ำห้วยชมพู ห้วยผาหนีบซึ่งเป็นต้นน้ำลำธารที่ทำให้เกษตรกร,กรในพื้นที่ตำบลสันโค้งได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน